เก้าสิบ ปี ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เจริญ โชติกวนิช ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เจริญ โชติกวนิช เกิดวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดชุมพร สมรสกับแพทย์หญิงเฉลิมศรี นิธิอุทัย มีบุตรธิดาด้วยกันสามคน ได้แก่ รองศาสตราจารย์นายแพทย์จตุพร โชติกวนิช ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงฉันทิชา โชติกวนิช และดรจรัสพงษ์ โชติกวนิช อาจารย์เจริญสำเร็จการศึกษา แพทยศาสตร์บัณฑิต คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ Orthopedic Resident University of New York at Buffalo ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า Orthopedic Fellowship The Hospital for Special Surgery Cornell University ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก สอบได้ American Board of Orthopedic Surgery และ Thai Board of Orthopedic Surgery อาจารย์ได้นำความรู้เกี่ยวกับการผ่าตัดแก้ไขกระดูกสันหลังคด โรคกระดูกสันหลังเคลื่อน การผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพก การผ่าตัดรักษาโรคของมือ และบุกเบิกงานด้านเนื้องอกทางออร์โธปิดิก ซึ่งได้กลับมาทำคุณประโยชน์ให้กับภาควิชา คณะ และประเทศเป็นอย่างมาก ด้วยความมุ่งมั่น ความทุ่มเท และวิสัยทัศน์ นำพาให้อาจารย์ก้าวสู่ความสำเร็จ และมีผลงานมากมายจนเป็นที่ประจักษ์ อาจารย์เจริญเข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์ ประจำภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และดำรงตำแหน่งหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัด ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดำรงตำแหน่ง Chief Delegate Council Member of Asia Pacific Orthopedic Association ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์เกียรติคุณ และอาจารย์ที่ปรึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง President of Asia Pacific Spine Society ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดำรงตำแหน่ง President of Asia Pacific Orthopedic Association ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้ ห้าสิบเจ็ด อาจารย์ได้เป็นหนึ่งในคณะแพทย์ ผู้ถวายการผ่าตัดรักษา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ โรงพยาบาลศิริราช ได้เข้าร่วมการประชุม International Hand Congress ในฐานะชมรมศัลยแพทย์ทางมือแห่งประเทศไทย เป็นผู้ริเริ่มเปลี่ยนสถานภาพของสมาคมออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทย เป็นราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทย เป็นประธานคนแรกริเริ่มก่อตั้งสมาคมโรคกระดูกสันหลังคดแห่งประเทศไทย Thai Scoliosis Society ริเริ่มก่อตั้งศูนย์โรคกระดูกสันหลังที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา ริเริ่มก่อตั้งศูนย์โรคกระดูกสันหลัง และศูนย์รักษาโรคกระดูกสันหลังคด โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ ริเริ่มก่อตั้งกองทุนสมิติเวชเพื่อชีวิตใหม่ เพื่อการผ่าตัดโรคกระดูกสันหลังคด ในผู้ป่วยยากไร้ในโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ อาจารย์ได้นำความรู้และความสามารถทางการแพทย์มาทุ่มเทในการดูแลเอาใจใส่ผู้ป่วย ด้วยความปรารถนาให้ผู้ป่วยพ้นจากความทุกข์ ด้วยจิตเมตตาและความเสียสละ ทำให้ผู้ป่วยจำนวนมากสามารถกลับไปมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อีกทั้งยังมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ทางการแพทย์ ซึ่งเป็นผลงานที่มีคุณค่า และได้รับรางวัลจากสภาวิจัยแห่งชาติ ในสาขาสิ่งประดิษฐ์คิดค้นที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ ได้แก่การผลิตหมอนรองคอสำหรับรักษาโรคข้อต่อกระดูกคอเสื่อม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และการผลิตกระดูกและเนื้อเยื่อสำหรับปลูกข้ามคน ที่เตรียมด้วยวิธีเย็นแห้ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อีกทั้งยังเป็นผู้ร่วมออกแบบและผลิต Pedicle Screw and Rod ในการยึดตรึงกระดูกสันหลัง จนเป็นผลิตผลทางการพาณิชย์ที่นิยมแพร่หลาย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปัจจุบัน อาจารย์เป็นผู้ใฝ่รู้และมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์องค์ความรู้ สร้างสรรค์ผลงานวิจัยและตำรามากมาย และเคยได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดล รางวัลดีเด่น สาขาแต่งตำรา เรื่องพยันตรายที่กระดูกและข้อในเด็ก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รางวัลเกียรติยศที่เคยได้รับ เข้ารับพระราชทานปริญญาแพทยศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เข้ารับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยา สาขาแพทยศาสตร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ได้รับรางวัลศิริราชเชิดชูเกียรติ จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลมหิดลทยากร จากสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดล ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลปูชนียบุคคล เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบเก้า ปี วันพระราชทานนาม หนึ่งร้อยสามสิบ ปีจากมหาวิทยาลัยมหิดล ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลแพทย์ต้นแบบจากแพทยสภา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลศิริราชเชิดชูเกียรติ จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับโล่เกียรติยศในวาระแสดงปาฐกถาในการประชุม Spine Society and Asia Pacific Pediatric Orthopedic Society ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลปาฐกถาสุดแสงวิเชียรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับพระราชทาน ปฐมาภรณ์มงกุฎไทย ปฐมาภรณ์ช้างเผือก มหาวชิรมงกุฎ มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก เหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำแหน่งอื่นๆ และตำแหน่งในปัจจุบัน อาจารย์เคยดำรงตำแหน่ง ประธานสมาคมโรคกระดูกสันหลังคดแห่งประเทศไทย ประธานที่ปรึกษา สมาคมผ่าตัดกระดูกสันหลังด้วยวิธีแผลเล็กแห่งประเทศไทย กรรมการที่ปรึกษา ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทย ในปัจจุบันยังคงดำรงตำแหน่ง กรรมการบริษัทโรงพยาบาลเจ้าพระยาจำกัดมหาชน กรุงเทพมหานคร รองประธานกรรมการบริหารโรงพยาบาลเจ้าพระยา ผู้อำนวยการศูนย์โรคกระดูกและข้อ และโรคกระดูกสันหลัง โรงพยาบาลเจ้าพระยากรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการศูนย์โรคกระดูกและข้อ และโรคกระดูกสันหลังคด โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ กรุงเทพมหานคร ที่ปรึกษาบริษัท ที เอส Gen จำกัด ผลิตภัณฑ์ยางพาราเพื่อลดอาการเจ็บป่วยและปวดหลังเรื้อรัง Active Member Scoliosis Research Society สำนักงานใหญ่ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา Fellow American College of Surgeons อาจารย์มิได้เป็นเพียงแพทย์ผู้เปี่ยมด้วยความสามารถที่ได้รับความรักและความเคารพจากผู้ป่วยเท่านั้น หากแต่ยังเป็นครูแพทย์ผู้มีคุณูปการในการถ่ายทอดองค์ความรู้ จุดประกายความคิดและสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ศิษย์อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ความเมตตาและความทุ่มเทของท่านทำให้ท่านเป็นที่รักและเคารพของลูกศิษย์ผู้ป่วย เพื่อนร่วมงาน ตลอดจนบุคคลในครอบครัวเสมอมา เก้าสิบ ปีแห่งชีวิตของศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เจริญโชติกวณิช คือภาพสะท้อนของความเข้มแข็งทั้งกายและใจ เป็นแบบอย่างของการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า และเป็นแรงบันดาลใจอันงดงาม ให้แก่ทุกคนอย่างแท้จริง